สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมอิ๋ว Channel นะครับทาง YouTube บรรยากาศเศร้าๆอยู่อ้อมใหญ่นะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ ตลาดเสรีเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมาเล่นแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนยางแห้งเลยครับว่าสิไปเบิ่งอยู่ ฝนเลยตกยางแห้งทางบอสโจเพิ่นก็เลย หยุดการแสดงนะครับ เพราะว่าแสดงบ่ได้ฝนตกเมื่อคืนตกโดนเติบแล้วครับแล้วก็โดนพร้อม เบิ่งสภาพนะครับ ฝนตกหินยังเปียกอยู่เลยนะครับ ตอนนี้แปดโมงกว่า เอารถขึ้นมาจอดตึกตึก แล้วก็ เปิดร้านนะครับตามปกติคือเก่า ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับเช้านี้ แดดเริ่มมาแห้งแล้วครับ คิดว่ามื้อแลงตกอีกแน่นอน ต้นมะขามเสียเมียบ้านน้ำ มะขามหวาน เสียไปปลูกอยู่หน้า เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องทำงานเหมือนเดิม เปิดร้านทำเบาะ มอไซค์ ฝนตกคนที่หลาย สวัสดีครับอิ๋ว Channel